Hi, my student. Let meet teacher Sompong Noitung, who is responsible for teaching you English for secondary six. Okay, today what I'm going to teach you is called how to use words in place of the word dead, D E A D, in different context. ก็สวัสดีนักเรียนเนาะครูสมพงษ์วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้คำเนี่ยเนาะคำที่ใช้แทน dead D E A D ในบริบทต่างๆ โอเค let's move on another slide. I move on to objectives of my teaching today in Thai. First หมายถึงว่าภาษาไทยเนาะข้อที่หนึ่งก็ใช้คำศัพท์คำว่า dead ขยายการแสดงออกได้เนาะสองใช้คำศัพท์คำว่า dead ขยายส่วนของร่างกายได้สามใช้คำศัพท์คำว่า dead ขยายโทรศัพท์ได้สี่ใช้คำศัพท์คำว่า dead ขยายการเปลี่ยนแปลงได้ The last one, I will speak in English เนาะ You can use the word dead, D E A D, modify a place ก็คือสถานที่ได้ โอเค โอเค let's move on to the example of how to use a word in place of dead in different contexts. ดูข้อที่หนึ่งก็คือใช้เกี่ยวกับ expression แปลว่า expression แปลว่าการแสดงออกเนาะทางทางตาอะไรพวกนี้นะ ก็จะใช้คำว่า expressionless or emotionless, blank, empty แปลว่าไร้อารมณ์เนาะเราใช้คำพวกนี้แทนคำว่า dead เนี่ยนะ D E A D ได้เนาะ Julia, who has usually extremely lively, was sitting looking out of the window with dead or blank eyes. Julia เนี่ยนะ who แปลว่าผู้ซึ่งเนาะ Julia คนนี้ผู้ซึ่ง ปกติแล้วจะอ่ามีชีวิตชีวาสุดๆเลยเนาะ was sitting ก็ตอนนี้กำลังนั่งมองออกไปที่หน้าต่างเนาะด้วยสายตาที่เหม่อลอยไร้อารมณ์เลยเนาะเหนื่อยนะ เพราะว่า เพราะว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องที่แล้วเนอะที่เรื่องกับการสอบ สาม วันต่อกันนะนุ อ่ะข้อที่สองหนู of the parts of the body ใช้คำว่า ใช้คำอื่นแทนคำว่า dead เกี่ยวกับร่างกายเนอะใช้คำว่า numb or be without feeling แปลว่าไม่ทำงานเนอะ numb แปลว่าเป็นตะคริวเป็นมันไม่ขยับมันอะไรพวกนี้นะ มันแข็งมันทื่อไปแล้ว Then Mike starts complaining that his finger has gone dead or numb because of all the lighting เนอะหลังจากนั้นไมค์ก็เริ่มบ่นว่านิ้วของเขาเนี่ยใช้การไม่ได้ เพราะว่าการสอบเป็นระยะเวลา สาม วันต่อกันเนอะข้อ สาม of the phone เนอะเกี่ยวกับโทรศัพท์เนอะ not working inoperative or off เนี่ยเนอะแปลว่าไม่ทำงานเนอะ ใช้คำพวกนี้แทนคำว่า dead ก็ได้เนี่ยแต่ถ้านึกไม่ออกหนูก็ใช้คำว่า dead นั่นแหละ แทนอันอื่นก็ได้นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าอันอื่นนะว่า dead แปลว่าเสียมันไม่ทำงานเนาะแต่ถ้าเรานึกออกหนูเราก็ใช้คำอื่น inoperative บ้างก็ได้ใช้ off แทนก็ได้หนูหรือว่า not working เนาะ Bert had tried to phone his parent but it was dead or off. Apparently there was a fault on the line เนี่ยเนาะ Bert นี่ทำไมนะ try พยายามที่จะโทรศัพท์ parent เนาะถึงพ่อแม่แต่โทรศัพท์มันเป็นไง dead or off มันไม่ทำงาน apparently เห็นได้ชัดว่า there was a fault หมายถึงว่าข้อผิดพลาด on the line แปลว่าในขณะที่ อ่ากำลังโทรหรือก็อะไรพวกนี้นะลูก ต่อไปข้อสี่เนาะ The train come to a dead halt อ่าคำนี้แปลว่า dead แปลว่าหยุดกระทันหันเลยนะว่า dead ตัวนี้แปลจะแปลว่ากระทันหันอะไรเปลี่ยนแปลงกระทันหัน อ่า abrupt เนาะไม่ใช้คำว่า dead ก็ abrupt sudden แปลว่ากระทันหัน All the plans go out and celebrate the the end of the exam seem to have come to a dead or abrupt halt. ทุกๆแผนเนาะที่เราจะออกไปข้างนอกกัน หรือว่าจะไป celebrate ไปว่าฉลองกันหลังจาก สอบเสร็จนะ seem ก็ดูเหมือนว่าจะ come หมายถึงว่าหยุดไปอย่างแบบกระทันหันเลยเนาะแผนพวกนี้นะ ข้อ ห้า of a place ไม่ใช่คำว่า dull boring uneventful เนาะ inactive แปลว่าดูไม่น่าเที่ยวมันดูแบบ ไร้ชีวิตชีวาดูน่าเบื่ออะไรพวกนี้ Finn point out the town was always dead or inactive on West Wednesday เนาะ nights. They all decide that instead of going out they would all prefer to get some sleep เนาะ ไอพินก็ point out แปลว่าบอกเนาะชี้ให้เห็นว่าเมืองเนี่ยมันเป็นยังไงนะ always เนาะ มันเมืองมันไม่ดูไม่น่าเที่ยวนะในตอนกลางคืนวันวันพุธเนาะ They all decide พวกเขาทั้งหมดเลยก็ตัดสินใจ ก็แทนที่ตัดสินใจว่าไงนะ ว่าแทนที่จะ go out ออกไปเที่ยวข้างนอกเนาะพวกเขาก็ Prefer to get some sleep <coughs> ต้องการที่จะนอนมากกว่าเนาะเพราะว่าแรงยังไม่กลับมาเนาะ <coughs> Sorry, <coughs> I run into a problem with my uh, sound or my pronunciation. <laughs> Okay, in brief เนาะ it's time to in brief หมายถึงว่าสรุปเลยเนาะ or sum up เนาะถึงการสรุปนะ ข้อหนึ่งเราจะใช้คำว่า dead ในแทนคำว่าอะไรบ้างเกี่ยวกับการแสดงออกทางสีหน้าสายตาเนาะไม่ใช้คำว่า dead หนูใช้คำว่า expressionless, emotionless, blank or empty แปลว่าไร้อารมณ์เนาะข้อสองถ้าจะบอกเกี่ยวกับร่างกายที่มันหยุดทำงานไปเลยหรือว่ามันอ่ามันไม่ทำงานมันหยุดไปเลยพวกนี้นะไม่ถึงกับตายเลยนะร่างกายที่มันหยุดไปเลยแขนขาไร้กำลังอะไรพวกนี้หนูใช้คำว่า numb or be without feeling เนาะมันคือมันไม่ทำงานเนาะถ้านึกไม่ออกใช้ dead ง่ายดี แต่ถ้านึกออกก็ใช้คำพวกนี้นะอ่า numb อะไรพวกนี้มันจะดูดูดีดีกว่าเนาะเปลี่ยนคำบ้างเนาะเราจะได้เขาจะได้รู้ว่าอ่ะเราก็มีคำศัพท์ในสมองเยอะเหมือนกันนะ ได้ร่ำเรียนมาเนาะเรียนเนาะ of the phone หมายถึงของโทรศัพท์อะไรพวกนี้นะ not working เนาะ inoperative or off อ่ะ number four ข้อสี่เนาะแปลว่ากระทันหัน dead ตัวนี้นะแปลว่า halt แปลว่าหยุดกระทันหันเนาะ dead halt ก็ได้เนี่ยนะแต่ว่า abrupt เนาะใช้คำอื่นบ้าง abrupt แปลว่าทันทีทันใด sudden ทันทีทันใดเหมือนกันกระทันหันแล้วพวกเนี้ยก็ลองใช้กันดูดูข้อห้า a place แปลว่าสถานที่สถานที่มันดูดู dead dead มันดูแบบ ไม่มีชีวิตชีวาดูมันมาตายไปแล้วพวกนี้หรือใช้คำว่า dull เนอะ D U L L ก็ได้มันก็ได้ boring ก็ได้ uneventful เนอะ inactive เนอะแปลว่าดูไม่น่าเที่ยว โอเค that is all for my teaching today เนอะ If you found or you think that my teaching is quite uh, quick เนอะมาเร็วอะไรพวกนี้นะนะ you can get out or get back as my video teaching and study at your pace เนอะนักเรียนถ้าเร็วไปนักเรียนก็กลับไปย้อนดูได้เนอะตามจังหวะการเรียนรู้ของนักเรียนเนาะโอเค that is all for today. I hope you get out of my teaching and can make use of my teaching today. Bye, my student. See you again next time.